อย่าเพิ่งไปตกหลุมรักนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีคุณสมบัติสามสิ่งนี้ เฮ้ย แหม สเปคถูกใจนะคะ หน้าตาหล่อเหลานะคะ หน้าตาสวย ถูกใจหลงรักเลยนะ ทุ่มเต็มที่ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ก็ทำให้ผิดหวังนะคะ แล้วก็ต้องมาให้ครูตามแก้ เรามาเช็คคุณสมบัติง่ายๆ ข้อที่หนึ่ง มองเราในแง่ดีค่ะ เคยเป็นไหมรักกัน แต่ไม่เคยมองเราในแง่ดีเลยเว้ย รักกันแทบเป็นแทบตาย แต่เวลาพูดอะไรไปนิดนึงนะคะ ของขึ้นทันที พูดอะไรไปหน่อยนึงก็อ้าวตีความหมายเป็นด้านลบซะ ซะอย่างนั้นเลย ถ้าเกิดว่าใครที่มีแฟนอยู่นะตอนนี้แล้วบอกว่าไม่เคยมองหนูในแง่ดีเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกผิด ตลอดเวลาเลยเนี่ย อันนี้ก็ไปกันไม่รอดนะ ข้อที่สองค่ะ สนับสนุนความสุขของเรา ใครไม่สนับสนุนความสุขของคุณน่ะ คุณจะอยู่ด้วยกับเขาได้ไหม แต่งตัวสวยๆ ฉันไม่ชอบ ไม่เคยสนับสนุนความสุขของเราเลย ทำอะไรก็กลายเป็นว่าไม่ได้เข้าตาถูกใจ ไม่เป็นเรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องแบบแย่สำหรับเขาเลยอ่ะ อันเนี้ยก็ยากนะ เป็นความสุขของฉันน่ะ เออ แต่เธอไม่เคยสนับสนุนความสุขของฉัน แล้วจะอยู่กันรอดไหม อ่ะ ไปกันไม่รอด ถ้าคุณตกหลุมรักไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดไป เขารู้สึกแบบแย้งมาไม่เห็นด้วย ไม่แบบโอเค แล้วเราจะรู้สึกยังไง อย่าไปเป็นประเภทที่ว่า เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาก็แก้ได้ เดี๋ยวก็ปรับตัวกันได้ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนได้ แต่งงานไปก็เปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนไม่ได้เว้ย มันอาจจะเปลี่ยนได้สำหรับคนที่พร้อมจะเปลี่ยน แต่มันจะเปลี่ยนยากจ้ะ ความสุขของเราอาจจะหมายถึงความฝัน หน้าที่การงาน เขาไม่สนับสนุนความสุขของคุณนะ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปไม่รอด แน่นอน ข้อที่สามไม่ยอมรับฟังอะไรเลย แก้ยากมากนะคะ ไม่ยอมรับฟังอะไรเลย ไม่ยอมรับฟังแม้กระทั่งคำพูดของเรา ไม่ยอมรับฟังแม้กระทั่งเหตุผลของเรา หรือว่าไม่ยอมรับฟังอะไรเลยที่ ที่คนอื่นพูดเนี่ย มันจะยากมากเลย เพราะเขาจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงมาก และคิดว่าตัวเองถูกเสมอ อยู่ยากค่ะ คนประเภทนี้อยู่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้อยู่ๆกันไปแล้วก็ต้องเลิกลากัน อย่าล้างกัน เพราะอะไร เพราะไม่เคยฟังคนอื่น ตัวเองถูกเสมอ เคยเจอไหมคนแบบนี้ ตัวเองถูกเสมอ ถูกทุกสิ่งอย่าง ถูกตลอดเวลา ถูกแม้กระทั่งว่าผิด ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเนี่ยผิด อย่างนี้เรียกว่าอยู่กันไม่รอด ตกหลุมรักได้คือคนที่ยอมฟัง คนที่รับฟังความคิดเห็นของเรา เพราะฉะนั้น สาม คุณสมบัตินี้นะคะ ที่คุณจะต้องเช็คก่อนจะตกหลุมรักใครก็ตาม